เกมปิงสูง ดูวิดีโอกระตุก เว็บช้าหรือโดนบล็อกแก้ได้ง่าย ดูกันเลยครับ โดยปกติแล้วมือถือ Android ของเรานะครับ เวลาที่เราเล่นเน็ตนะฮะ เราจะได้ค่า ดี เอ็น เอส จาก ไอ เอส พี หรือผู้ให้บริการ Internet มา ซึ่งเราจะได้รับข้อจำกัดต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องของความแลคความเร็ว แล้วก็เวลาที่เขาบล็อกเว็บไซต์ต่างๆไว้นะครับ แอปใน วันนี้ที่จะแนะนำนะครับ จะช่วยให้เพื่อนเนี่ยสามารถเปลี่ยน ดี เอ็น เอส Server ได้ฟรีถึง สิบแปด เซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ แล้วก็ก็สามารถทดสอบได้ด้วยนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวไหนที่มันได้ค่าปิงที่ดีที่สุดที่เหมาะกับเรานะครับ จะได้ทำให้เราเล่นเกมได้แลคน้อยลงนะครับ ดูวิดีโอออนไลน์กระตุกน้อยลงเพราะมันจะไปลดพวก buffering หรือ buffer นะครับ ระหว่างที่เราเล่นวิดีโอนะครับ เล่นเน็ตได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูแอปพลิเคชันกันเลยครับ อ่ะให้เราเข้ามาที่ Google Play Store เลยครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาเลยนะครับ Internet Optimizer Pro ดี เอ็น เอส Changer นะฮะ โอเค เรากดเปิดเข้ามาเลยนะครับ เราสามารถย่อเมนูได้โดย swipe ไปทางซ้ายนะครับ เอ้ย ไปทางขวานะครับ แล้วก็จะมีเมนู App Setting ต่างๆ แนะนำให้เปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับ ฟังก์ชัน Auto Start Boot นะฮะ แอปจะได้ทำงานทุกครั้งเวลาที่เรารีสตาร์ทมือถือขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค เรากด back กลับมาแล้วกลับมาที่หน้า home ของเรานะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ เลือกที่ dropdown ตรงนี้นะครับ มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ สิบแปด ตัวนะครับ อ่า อันนี้ผมจะแนะนำวิธีการใช้งานดูนะครับว่าเราจะดูยังไงนะครับว่า ดี เอ็น เอส ตัวไหนเนี่ยมันเร็วกว่ากันนะฮะสมมุติว่าผมเลือกที่ Google ดี เอ็น เอส ก่อน เราเลือกแล้วนะครับ เรากด อ่า activate ครับพอกด activate แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีค่าปิงโชว์ขึ้นมา ให้เราสังเกตตรงค่าปิงตรงนี้นะครับ ค่าปิงเนี่ยถ้า ค่าปิงต่ำนะครับ ก็จะทำให้เน็ตเนี่ยเร็วนะฮะ อ่าสามสิบสองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวอื่นดูบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวลอง อ่า อย่างเป็น Quad ไนน์ ดูนะครับ อ่า เราเลือก Quad ไนน์ แล้วเนี่ยนะครับ ก็ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็ต่ำลงไปอีกนะฮะ ได้ปิงมาประมาณ สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง นะครับ อ่า แต่ว่าอาจจะยังไม่ต่ำที่สุดนะครับ เราสามารถเข้าไปดูตัวปิงที่ต่ำที่สุดได้อีกนะครับ ก็คือกดเข้ามาที่อ่าตรงนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวลองเลือกเป็นอีกสักตัวหนึ่งนะครับ อ่า เอาเป็น Green Team ดี เอ็น เอส แล้วกันนะครับ อ่า ลองลองกด Activate ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูปิงตรงนี้ดูนะครับไอ้เห็นไหมฮะ ปิงศูนย์เลยนะฮะ เนี่ยหลังจากที่เราได้ค่าที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย เอาไปลอง test speed หรือไปลองใช้งานดูได้เลยครับ เวลาที่เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ วี พี เอ็น ตรงนี้อยู่นะครับ เราสามารถเอาไปเล่นเกมนะฮะหรือว่าไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลอง test speed ให้ดู อ่า เน็ตก็เร็วดีนะครับ ค่าปิงได้ต่ำมากนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ ไลค์ แชร์ กดติดตามช่อง Easy Android แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ